ตอนนี้ทุกคนไปลุมที่ลุงพลนะฮะแต่เรามาลุมนักข่าวดีกว่า
อ๋อสวัสดีครับ
กลัวนักข่าวเหงานะฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องนัตตี้
สวัสดีครับข้างนอกก็มีอะไรบ้างฮะ
เฮ้ยกำลังมีอะไรเขากำลังลุมลุงพลอยู่
แล้วมีใครมาเนาะ
<laughs> ก็ มีพี่อุ๊บเจอยัง
อ๋อเจอแล้วครับพี่อุ๊บเจอแล้วกินข้าวอยู่ข้างใน
เจอแล้วเนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมีฝรั่งมาเมื่อกี้
อืม
มีฝรั่งมาก็เป็นแฟนคลับลุงพลมาจากสวีเดนนะครับ
ครับพอดี กำลังว่าจะพิมพ์ข่าวส่งช่วงเช้ากัน
อ๋อพิมพ์ไปเลยนะฮะตอนนี้ก็มี YouTube เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออ
ฝากช่องช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยนะ
อ๋อก็ขอฝากช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยนะครับก็คือพี่ๆก็น่ารักทุกคนครับแล้วก็
นะ
มาเกาะติดที่นี่กันทุกวันเนาะใช่ไหมพี่
ข่าวด่วนข่าวดังนี่มาเดือนละครั้งโดยประมาณ
อ๋อมาเดือนละครั้งเหรอครับ ก็ฝากฝากด้วยนะครับให้ติดตามกันเยอะๆครับ
แล้วน้องนัตตี้มาที่นี่แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
อืมก็ บรรยากาศก็ดีทุกครั้งครับที่มาแต่ว่าหลังๆก็จะเบาๆหน่อยเพราะว่ามันประเด็นอะไรมันก็เริ่มเบาๆแล้ว
โควิดด้วยเนาะ
ครับ
<laughs> นะเราไม่พูดถึงคดีนะเราพูดเรื่องอื่นดีกว่า
ครับครับ
เออแฟนคลับลุงพลเป็นไงเจอวันนี้น่ารักไหมฮะ
ก็น่ารักน่ารักเสมอครับน่ารักตลอดตลอดมา
เออน่ารัก <laughs> แกล้งเด็ก <laughs> มีมองด้วย
คนนี้คนนี้ก็น่ารัก
เออโอเคขอบคุณครับน้องนัตตี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ